สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายอยู่ที่เต็นท์แก้วนงกลการจอหอโคราชนะคะ วันนี้ฝ้ายมีรถสวยๆ มานำเสนอค่ะ เป็นรถ Toyota Fortuner ขับสองทั้งคู่เลยนะคะ คันสีดำเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ส่วนคันสีขาวเป็นปี สองพันสิบแปด บอกเลยว่าสวยมากๆ คันสีดำมีดีอะไรเหรอคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูนะ คันสีดำเป็นตัวใหม่นะคะ ได้ความใหม่และไมล์แค่ สองหมื่น โลเท่านั้น สวยๆเลย แม็กเดิมๆเลยหน้ายังสวยอยู่เลยนะคะ ดูนะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างเลยนะ ขอบอก ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะ ไม่ได้แบบว่าดูไอ้นี่นะคะ ดู อันนี้ก็จะเป็นเปิดท้ายไฟฟ้าเช่นกันนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูด้านในของสีดำ คันสีดำคันนี้เลย ภายในของเขาก็จะดูแบบว่าดุดันนะคะ ดูหรูหรา แล้วก็ดูแบบมีสไตล์ของเขาเลยโตโยต้าเขาจะมีสไตล์เป็นแบบของเขานะคะ ในการแต่งรถหรือภายในรถของเขานะคะ ก็คือแบบดูสวยหรูเลยนะ สวยหรูดูแพงในระดับหนึ่งค่ะ บอกว่าใครได้ไปก็ถือว่าโอเคแล้วก็โชคดีมากๆเลย ข้างหลังก็จะมีเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆมาให้นะคะ ดู ข้างบนเขาก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ มีช่องแอร์ให้ด้วยด้านบน เบาะด้านหลังนี่ดูท่าจะไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำนะคะคันนี้ ต่อไปฝ้ายจะพาไปดูคันสีขาวค่ะ สีขาวดูสวยดุดันเหมือนกันปี สองพันสิบแปด นี่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะคะ แถมได้ชุดแต่ง TRD ด้วย TRD จากศูนย์นะคะ ชุดแต่ง TRD จากศูนย์เลยสวยๆ ปี สองพันสิบแปด เขาก็เป็นประมาณว่าสวยดุดัน เอ่อ แล้วชุดแต่ง TRD ก็จะสวยแบบสวยในแบบของเขานะคะมันเป็นแบบเฉพาะเนาะ ภายในอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโทนสีดำน้ำตาลเข้มนะ แล้วก็มีจอมีทุกอย่างฟังก์ชันคล้ายๆกันเลยดู ดูแบบไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แตกต่างกันมาก ต่างที่ปีและไมล์เท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเขาก็สวยไม่แพ้กันเลยนะ บอกเลย และก็คือแบบว่าถึงไมล์จะเยอะแต่ว่าดูเบาะข้างหลังน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคะ จริงๆ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Toyota Fortuner สองคันนี้นะคะ รีบๆติดต่อเข้ามาได้เลย ถือแค่บัตรประชาชนมาใบเดียวเท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของรถสองคันนี้ได้แล้วค่ะ โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หกสี่เก้า เก้าสองสี่เจ็ด ฝ้ายแก้วอนงค่ะ เอ่อ ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติม เช่นเส้นทางหรือเอกสารในการออกรถโทรมาได้เลยค่ะ ไลน์ฝ้ายก็เป็นเบอร์นี้เหมือนกันนะคะ เบอร์ ศูนย์หกสี่ หกสี่เก้า เก้าสองสี่เจ็ด ทักมาได้รัวๆเลยจ้า บ๊ายบาย